ในโลกนี้คงมีพระองค์เพียงองค์เดียว และก็คงไม่มีพระราชาองค์ใด ที่ทุ่มเทเหนื่อยล้าทำเพื่อพวกเรามากมาย โชคดีที่เราได้เกิดเป็นคนไทย จากกี่ครั้งที่สามารถทำให้ท่านรู้ได้ ว่าพวกเราจงรักภักดีแค่ไหน จากกี่ครั้งที่สามารถเชิญท่านมาวางไว้ที่กลางใจ เพื่อรวมไทยทุกหัวใจ ให้เป็นดวงเดียว
เหรียญ ที่จะคอยยึดเหนี่ยวดวงใจของคนไทยทั้งชาติ เหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดิน ที่ระลึก ในโอกาสร่วมทำบุญกับพระเจ้าอยู่หัว
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของทางรายการโหรพยากรณ์นะครับในช่วงนี้ใครที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับเรานะฮะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะที่ 022456218 นะครับ 022456218 นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะส่ง SMS เข้ามาฮะโทรเข้ามาไม่ติดหรือโทรเข้ามาแล้วสายมีปัญหาฮะพิมพ์ SMS ครับส่งมาที่ 4806767 พิมพ์ชื่อของท่านนะฮะแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็เรื่องที่จะถามส่งเข้ามาได้เลยที่ 4806767 นะฮะ1ชั่วโมงนี้ใครที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาก็สามารถปฏิบัติได้2ช่องทางดังต่อไปนี้นะฮะแต่ว่าขอบอกก่อนสำหรับคนที่โทรไปหาอาจารย์นอกเวลา นะฮะ
อืม
อันนั้นต้องขอบอกนิดนึงว่าอาจารย์ต้องตรวจเช็คอาจารย์ว่าว่างหรือเปล่านี่เพราะว่าบางท่านเน้นโทรไปเพราะว่าอาจารย์นั้นตรวจ
ใช่
เช็คดวงชะตาเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องดูเวลาด้วยเพราะว่าอาจารย์จัดรายการวิทยุด้วย
เมื่อเช้าตีห้าตีห้าโทรมาจากจังหวัดตรัง
ครับ
<laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ
ครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตายังไงก็สามารถโทรหาอาจารย์ได้แต่ว่านอกช่วงเวลานั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายสักเล็กน้อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายของท่านไม่ใช่ว่าอาจารย์จะนำไปใช้ในทางที่
ครับผม
เป็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเพราะว่าอาจารย์ตอนนี้ก็มีนะฮะนโยบายที่จะทำหนังสือธรรมะแจกด้วยนะฮะเพื่อเป็นธรรมทานนะครับให้กับคนที่มาดูดวงกับอาจารย์นั้นได้ร่วมทำบุญร่วมกันนั่นเอง
อืม ใช่ครับ ใช่
นะฮะท่านได้ดูดวงแล้วรวมกับได้บุญครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วย
ถูกต้อง
นี่นะฮะเอาละฮะก่อนที่เราจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือตัวนั้นอีกครั้งนะฮะเรามาต้อนรับสายแรกสำหรับวันนี้ก่อนเลยกันแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ประกาศค่ะ
อะไรนะฮะ
ประกาศ
ประกาศนะ
ค่ะ
โอเคครับผมขอทราบวันเดือนปีเกิดครับ
วันเสาร์ที่12พฤศจิกา2498ค่ะ
12 พฤศจิกายน 2498 นะครับวันนี้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ถามว่า โชคลาภก่อนค่ะ
โอเค
จะมีลาภลอยไหมคะ
โชคลาภ
ตลอดไปเนี่ยจะมีแต่ลาภลอยไหมมีแต่ลาภที่ของตาย
อืม
มีแต่ลาภลอยไหมต้องบอกว่าตอนนี้ เรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินไม่ค่อยมีนะครับ นะส่วนใหญ่แล้วจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักแหมตอนนี้อยู่กับแฟนไหมครับอยู่กับครอบครัวไหม
แฟนไม่มีแฟนเสียนานแล้วจะมีใหม่ไหมคะ
มีครับมีกำลังจะเจอเนื้อคู่ครับ
อืม
ไม่ทราบว่าคุณ
อายุมากแล้วนะ
อายุมากแล้วนะ
คุณประกาศอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุ60 กว่าแล้วค่ะปีมะแม่
น่าจะเจอคนที่อายุอ่อนกว่าครับ
อืม
นะครับ
เจอเป็นเนื้อคู่คนดีหรือเปล่าคะ
ดีครับเป็นเนื้อคู่ด้วยครับ
คงใช่
นะครับแหมโอ้โหไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่า ช่วงนี้กำลังจะเจอเนื้อคู่ที่อายุอ่อนกว่านะครับ
อืม
เนื้อคู่แท้จริงหรือเปล่าคะมันมีแต่เสียไปหมดแหละที่ได้มาหลายคนอยู่สองสามคน
ไม่คือตัวคุณประกาศ ตัวคุณพี่เองเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า มักจะกังวลกับเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาชีวิตที่ล้มเหลวนะครับมากเกินไปเลยทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ มันก็เลยผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดไปเยอะเลยนะครับเพราะนั้นก็อยากจะบอกว่านะในช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยก็คบกันอยู่กันแบบให้กำลังใจกันนะครับจะดีกว่าที่จะ ไป คาดหวังความรักอะไรที่มันหวือหวาเหมือนวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆนะครับ
อืม
ค่ะ
นะแต่ว่ามีเข้ามาแน่นอนครับส่วนโชคลาภเนี่ย เรื่องเงินทองเนี่ยไม่มีครับนะครับแต่จะเป็นเรื่องของความรักเนี่ยโอเคครับมีเข้ามาแน่นอนครับผม
อยากถามว่าอนาคตข้างหน้าจะดีขึ้นไหมคะ
อนาคตข้างหน้าดีครับ อนาคตข้างหน้าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับไปได้สวยแต่เพียงแต่ว่าอย่าคิดมากอย่ากังวลตัดเรื่องอดีตที่มันไม่ดีทิ้งไปเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องก้าวหน้าไปสู่อนาคตของตัวคุณเองนะครับอนาคต ที่รออยู่ก็คืออนาคตที่คุณต้องสร้างของคุณเองในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
ไปได้ดีแน่นอนครับ ไม่มีไพ่เสีย นะครับ
แล้วลูกนะคะลูกเขาจะดูแลเราดีไหม
โอเคครับเรื่องลูกเนี่ย
จะปล่อยทิ้ง มีลูกคนเดียว
มีลูกสาวไหม
ลูกชายค่ะ
ลูกชายเหรอทำไมขี้บ่นจังเลยอะลูกชาย
มีคนเดียว อ่ะ
ขี้บ่นไหมลูกชาย
ก็ค่ะพูดยากอยู่ไม่ให้เราพูดอะไรเลย
<laughs> นะครับก็นั่นแหละนะจริงๆต้องเป็นลูกสาวเนาะนะครับแต่เผอิญเขาเกิดเป็นลูกชายซะก็เลยขี้บ่นมากหน่อยไม่เป็นไรครับเขาก็รักคุณแม่ดีอยู่ นะแต่คุณแม่ก็ขี้น้อยใจอะเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ดูแลเราอยู่ดีเขาก็ยังไงเขาก็รักคุณแม่แล้วก็ดูแลคุณแม่อยู่ดีแหละครับไม่ต้องห่วงนะ นะครับ
เรื่องแฟนจะมีเข้ามาเขาจะเป็นคนดีไหมคะเป็นคนดีที่ว่า ดูแลเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีครับมีดีแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
อืม
ครับผม นะครับ
แต่ไม่คาดหวังหรอกค่ะเพราะอายุมากแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นะฮะ
โอ้มีไพ่ความรักขึ้นมาเพียบเลย
นะฮะแต่ต้องบอกสักนิดนึงว่าสำหรับใครที่ชมอยู่เนี่ยบางท่าน
ว่า
ก็อาจจะคาดเดาไว้ว่าอายุเยอะแล้วนะ เนื้อคู่จะเข้ามาหรือแต่ต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นี่นะฮะ
คือ ใช่ถูกต้อง
ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นมาหลายแบบ
อือฮึ
นะฮะอาจจะมาในทางที่ร้ายหรือมาในตัวบุคคลเขาเรียกเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน
มัน คือมันขึ้นอยู่กับว่า อาจจะเป็นคู่บุญแต่มาเจอกันช้าไปหน่อยอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับอ่าฮะ
นะครับยังไงก็เนี่ยเดี๋ยวรบกวนคุณ ประกาศเนี่ยที่โทรเข้ามาเมื่อสักครู่นี้วางสายด้วยนะครับเราตัดสายไม่ได้ <laughs> นะฮะรบกวนวางสายก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะรับสายอื่นไม่ได้นะครับนะฮะนะฮะก็อย่างที่บอกครับว่าก็คือเรื่องเนื้อคู่นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับคนที่กำลังจะเจอเนื้อคู่ในตอนนี้
ใช่ คือ
อายุไม่ได้เป็นเพียงแค่อุปสรรค
คือเราทายตามหน้าไพ่ไง
ในการเจอความรัก ครับ
ไพ่ขึ้นว่าคุณต้องเจอเนี่ยแสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอจริงๆนะครับเราไม่ได้บอกเอ้ยคุณอายุมากแล้วคุณมีไม่ได้ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้ใช้ความรู้สึกในการตัดสิน
ใช่
เราใช้หน้าไพ่
ครับ
หลายคนที่โทรเข้ามาหาผมนะครับผมต้องบอกว่าผมทายตามหน้าไพ่และดวงของคุณจริงๆไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดคุณจะจนมากๆแต่ถ้าผมบอกว่ามันมีมันก็ต้องมีเพราะว่าเราทายตามดวงจริงๆนะครับ
อืม ครับเพราะเรื่องดวงนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกณฑ์ด้วย
ครับ
ต้องดูดีๆว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์
อืม
นี่นะฮะหรือคุณได้เลยนี่ต้องฟังให้ดีๆด้วยนะครับต้อนรับสายต่อมาครับสวัสดีครับ
อืม อืม ใช่ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ธนพรค่ะ
ธนพรนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอทราบวันเดือนปีเกิดครับ
22 มีนา 2508ค่ะ
22 มีนา 2508 ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องการงานค่ะ
การงานเนาะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานทำอะไรอยู่ครับ
อยู่บริษัทมิดิแบร์ค่ะ
โอเคเนาะการงานจะเป็นยังไงบ้างจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
โอเค
ต้องบอกว่าช่วงนี้การงานของตัวคุณเอง นะครับ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้อะไรดีๆในเรื่องของการงานเนาะ นะครับ คุณเองตอนนี้เป็น ทำแผนกอะไรครับหรือว่าเป็น อยู่ฝ่ายไหน
เป็นพนักงานธรรมดาค่ะ
พนักงานธรรมดา นะครับจะถามว่าได้เลื่อนขั้นไหมใช่ไหม
ค่ะ
ได้ครับได้ผลงานดีด้วยนะครับแต่ตัวคุณเองต้องขยันหน่อยนะ ต้องอึดต้องสู้ต้องทนเพราะคุณสู้งานมาตัวคนเดียวตลอดเลยไม่มีใครช่วยเลยจริงไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ก็หยุดไม่ได้อะเนาะ
ค่ะ
นะครับแต่เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับจะมีอะไรดีๆเข้ามาในงานของตัวคุณเองการงานในช่วงนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วจะถามเรื่องสุขภาพนะคะ
สุขภาพนะครับระบบน้ำเหลืองไม่ค่อยจะดีนะครับมีอาการเป็นผื่นเป็นภูมิแพ้บ่อยไหมครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วจะเป็นร้ายแรงไหมคะ
ทานขมิ้นกับน้ำผึ้งก็แล้วกันครับมันจะเบาบางไปนะ
ขมิ้นกับน้ำผึ้ง ทานตอนไหนคะ
ทานตอนเช้าครับ
ขมิ้นกับน้ำผึ้งตอนเช้าทุก
ตอนใช่ ทาน
อืม
วัน
ทุกวันครับนะครับ
วิธีการทานนี่ยังไงครับผสม
แล้วเดี๋ยวก่อนถามนิดนึงค่ะโรคที่หนูทักเป็นอยู่ตอนนี้ว่าจะหายไหมคะ
โรคที่เป็นตอนนี้คือโรคอะไรครับ
อืม
เป็นมะเร็งเต้านม
น้ำเหลือง มะเร็งอ๋อ คุณอันนี้ต้องมาเข้าคอร์สสมาธิสร้างสุขภาพกับผมแล้วล่ะ แต่มะเร็งเต้านมเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดจากจริงๆอะมะเร็งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือมันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่คุณต้องปรับอารมณ์ของคุณให้สดใสแข็งแรง
ค่ะ
อืม
นะครับ เท่าที่ผมเคยอบรมมะเร็งเต้านมมาเนี่ยอบรมในเรื่องของสมาธิสร้างสุขภาพมาเนี่ย
อืม
มีคนเข้าคอร์ส100 กว่าคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายคนดีขึ้นนะเรื่องของมะเร็ง นะครับแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องงดกินของที่มีผงชูรสทุกชนิดเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทานน้ำผึ้งกับขมิ้นเนี่ยเป็นหลัก ในตอนเช้า
เอาน้ำผึ้งกับขมิ้นไปค่ะแล้วตัวหนูจะหายไหมคะ
ๆหายครับ ในดวงเนี่ยมีโอกาสหาย
มีโอกาส
นี่ผมพูดถึงในดวงนะ มีโอกาสหายแต่คุณต้องสวดโพชฌงค์ปริตด้วยคุณเกิดวันอะไรนะ
ค่ะ วันจันทร์ค่ะ
อ๋อวันจันทร์ต้องอภัยปริต กับโพชฌงค์
อะไรนะคะ
บทพระคาถายันทูลนะครับ
ยันทุน
ใช่ยันทุนนิมิตตังเนี่ยแหละสวดทุกวันแล้วก็โพชฌงค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โพชฌงคปริตสวดทุกวันเลยจะทำให้ดวงของคุณแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเบาบางลงนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าคุณ อะไรนะ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ธนพร
อ๋ออยู่เสาให้ค่ะ
อยู่เสาให้
สาวให้อ๋อนะครับมีโอกาสขึ้นกรุงเทพมาเดี๋ยวโทรสอบถามเรื่องคอร์สรักษาโรคของผมก็แล้วกัน
อืม
นะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันว่าจะจัดคอร์สอบรม
ค่ะ ขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ขอเรื่องโชคลาภหน่อยค่ะ
โชคลาภเป็นยังไงบ้าง
โชคลาภมันมีมาในเรื่องของ ทางการงานอย่างเดียวครับการเงินลาภลอยเนี่ยไม่มีนะ
เหรอคะ
อืม
ได้งานได้ลาภเรื่องงานนะครับแต่เรื่องของลาภลอยหวยอะไรไม่ถูกนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ดูในนี้ไม่มีครับ
อืม
ค่ะแล้วถามอีกข้อหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับ
การเงินหนูจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ
การเงินผ่านครับ กู้เอาไว้เหรอหรือยังไง
ไม่ค่ะ คือหนูจะตัวหนูว่าการเงินหนูจะไปได้ คือไม่สะดุดไม่อะไรไหม
ไม่สะดุดครับสะดุดหรือไม่สะดุดแน่นอนแต่ถามว่ามีลาภมีหวยไหมถูกหวยไหมไม่มีแค่นั้น
อืม อืม
ไม่มี
เองครับ นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ร้ายแรงเพราะนายเพราะดูได้ไพ่
อืม
The High Priestess
อืม
นะครับไม่ร้ายแรงพอรักษาได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงว่าน้ำผึ้งกับขมิ้นทานยังไงฮะเอา
ขมิ้นเดี๋ยวนี้เป็นแคปซูลเยอะ
อ๋อผมนึกว่าเอาผงขมิ้น ผมกำลังคิดอยู่ว่าเป็นผงขมิ้นมาผสมน้ำผึ้งผสมผสมแล้วทานเลยมันจะไม่ขมหรอ
เป็น ไม่ขม
อันนั้นก็คือทานอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ผมเคยทำแจกอยู่
เหรอ
ผมเคยทำแจกอยู่เมื่อก่อน
คือมันทานอย่างนั้นได้เลยใช่ไหมครับ
ทานอย่างนั้นได้คือเอามาปั้นเป็นลูกกลอน
อ๋อผงขมิ้นที่เขาเอาไว้ทาหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ผงขมิ้นชันทั่วๆไปนี่แหละซื้อมาแล้วคุณก็เอาน้ำผึ้งมาผสมแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนแล้วกินเองได้เลย
อืม ครับ อ๋อก็คือง่ายๆคือปั้นเป็นลูกกลอน
ปั้นเองก็ได้
ครับผมก็นึกว่าผสมตอนในภาพผมคือ
อืม
กำลังผสมอยู่ในช้อนแล้วกิน
โอ้
ผมก็เลยเอ๊ะมันจะไม่
มันหนืดนะ
<laughs> นี่เหรอ
มันหนืดนะ
อ๋อ
<laughs>
ครับก็คือง่ายๆคือปั้นเป็นลูกกลอนนะฮะวันหนึ่งกินกี่เม็ดนะครับ
จริงๆเมื่อก่อนผมทำแจกแต่หลังๆนี่ไม่ทำแล้วเหนื่อย
อ่า ครับผมแล้ววันหนึ่งจะกินกี่เม็ดสำหรับแนะนำคุณธนพรนะฮะ
นะครับ ถ้าเท่าเม็ดพุทรา
อ่า
ถ้าเม็ดพุทรานะครับ
พุทราใหญ่มากเลยนะ
เม็ดมัน
อ๋อเม็ดของเม็ดพุทราอ่า
เม็ดพุทรา
ครับ
ถ้าเม็ดพุทราต้องกินมื้อละ5 เม็ด
อืม
ปั้นเอาเองนะครับ
ครับ
มื้อละ5 เม็ด นะ
อืมนะครับยังไงก็ลองทำดูแล้วกันเนาะ
ใช่
นะครับว่าเพราะว่านี้ก็เป็นสมุนไพร
ตกลงเราจะเป็นรายการหมอดูหรือหมอสมุนไพร
ทานก็ไม่เป็นอะไร อาจจะเป็นหมอชาวบ้าน <laughs> นะครับฮะต้อนรับสายต่อมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อละไมทองคงจ้ะ
อะไรนะฮะ
ชื่อคุณละไมทองคงจ้ะ
ละไมเนาะ
จ้ะ
ครับผมขอทราบวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่24เดือน 1จ้ะเดือนธันวา
24 เดือนธันวา
ครับพศครับ
พ.ศ. 07จ้ะ
2507นะครับ
จ้ะ
วันอะไรครับวันอะไร
เกิดวันอะไร
วันพฤหัสจ้ะ
วันพฤหัสครับวันนี้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่อยู่จ้ะ
ที่อยู่เนาะตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ชลบุรีจ้ะ
อยู่จังหวัดชลบุรีที่อยู่
ถาม นิดนึงนะครับที่บ้านเนี่ยปลูก ที่บ้านซื้อใหม่หรือยังไงครับเนี่ยหรือบ้านเก่า
บ้านเก่าจ้ะ
บ้านใหม่ที่เป็นที่ถมขึ้นมาไหม
ค่ะเป็นที่ถมขึ้นมาค่ะ
เมื่อก่อนเป็นคลองเนาะ
ก็ไม่เชิงเป็นคลองหรอกค่ะเป็น
มันเป็นแอ่งน้ำอ่ะ
ทางเก่า
ใช่เพราะว่าตรงที่คุณอยู่เนี่ยบ้านคุณเนี่ยมันไปถมแอ่งน้ำขึ้นมานะครับ
จ้ะ
ถามว่าดีไหมหน้าบ้านเป็นทางสามแพร่งซะด้วยสิคุณ ว่าไหม นะครับ
หน้าบ้านเหรอ
อืม
เอ๊ะมันที่อยู่มันไม่มีทางสามแพร่งนะมันเป็น มันเป็นทางผ่านเฉยๆอะทางผ่านเข้าไปในหมู่บ้านอีกทีนึง
นั่นแหละ มันก็สามแพร่งกันแหละคุณ ทางผ่าน นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับบ้านของคุณตอนนี้นะถือว่าดีไหมต้องบอกว่าดีนะครับแต่หลังบ้านเนี่ยมันรั่ว
จ้ะ
นะครับหลังบ้านเนี่ยมันรั่ว
เหรอ
นะครับ
อ่า
เพราะนั้นก็ต้องดูมาเอาสายอะไรไปเก็บไว้หลังบ้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
นะครับ
แล้วทำยังไงคะ
ก็เก็บให้มันเป็นที่เป็นทางอย่าวางเกะกะอย่างนั้นนะครับโชคลาภที่เข้ามามันจะได้เข้าได้นะครับ
อืม
หันหน้าบ้านไปทางทิศ หันหลังบ้านไปทางทิศใต้ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
นะครับแต่หน้าบ้านอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือซะงั้นไม่ได้เหนือตรงๆนะหน้าบ้าน นะครับ
จ้ะ
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านของเขาเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะรูปหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาเนี่ยมาแขวนหน้าบ้าน
อืม
มาบูชาไว้หน้าบ้านจะดีมาก
อ๋อ
นะครับ
จ้ะ
นะครับแล้วก็พยายามนะครับขวดน้ำที่อยู่ในบ้านนะเก็บหน่อยเนาะเยอะไปหมดเลยนะครับ
เหรออยู่ข้างนอกบ้านหรืออยู่ข้างในบ้าน
ข้างในบ้านเลยคุณ
เหรอ
พวกขวดน้ำ
ขวดน้ำ
อืม
แบบ
อ๋อ
กินกินกันแล้วก็วางกินกินกันแล้วก็วางอะไรเงี้ย
อ๋อ
นะครับไม่ได้เป็นขวดเก่านะก็ขวดปัจจุบันนี่แหละขวดที่คุณใช้น้ำกันอยู่นี่แหละนะฮะ เพียงแต่ว่าวางกันเยอะแยะเลยนะครับ
เหรอ อ๋อ
ก็เก็บหน่อยนะ
นี่พูดถึงที่ที่อยู่ที่บ้านใช่ไหม
ปัจจุบันนี่แหละฮะปัจจุบันเนี่ยฮะ
ใช่
มองแล้ว
อันนี้ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีนะ
ชลบุรีใช่ไหม
ที่ จ้ะที่ขายของอยู่ร้านชลอยู่ที่ชลบุรีจ้ะตอนเนี้ย
อ๋อเป็นร้านขายของ
ที่ถามนี่
จ้ะ
มันก็หมายถึงว่าบ้านที่เขาพักอยู่ไงครับ
อืม อ่า
ที่เขาถามถึงบ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ครับ อันนั้นก็เวลาจะบูชาเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็ให้หนักเป็นพวกผลไม้นะครับ
อืม
ที่เป็นน้ำหน่อยอย่างพวกแตงโมอย่างเงี้ยนะฮะ
เหรอ
อืม
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ย ก็จะดีครับผม
ครับ
เหรอ
อืมนั่นคือให้จัดให้เรียบร้อย
แล้วที่ตรงที่หนูอยู่เนี่ยหนูอยากทราบว่า เขาหนูอยากทราบว่าเขาจะขายให้หนูหรือเปล่า
เขาจะขายให้ไหม
จ้ะตอนนี้หนูเช่าเขาอยู่
ยากครับ ยากครับ นะฮะเขาจะให้คุณเช่าไปเรื่อยๆถ้าทางเขาจะขายยากอยู่แต่คุยได้ครับคุยได้
เหรอ อ๋อ
ต้องใช้วาจาอ่อนหวานต้องอ่อนเข้าคุณ ต้องเข้าไปคุยดีๆอย่าใช้อารมณ์ถ้าใช้อารมณ์เจ้าของบ้านเนี่ยเขาหยิ่งพอสมควรละคุณ
เหรอ
อืม
นะครับ
อ๋อ
เข้าได้เข้าได้เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงไหม
เป็นแต่ตอนที่หนูไปเช่าเขานี่มันเป็นผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงไม่เห็นสักทีเลย
ฮะ
ผู้หญิงไม่เห็นสักทีเห็นแต่ผู้ชายอ่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้ายศเจ้าอย่างหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คุยได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ่า
อืม
นะครับ
แล้วทีนี้ตรงที่หนูอยู่นี่มันมีคนที่จะปองร้ายหนูบ้างไหม
ถ้ามีก็เกิดจากตัวคุณเองนะครับแต่จริงๆไม่มีหรอกครับ
อืม
นะครับไม่มีในไพ่ไม่ได้บอกไว้นะ
เหรอ เหรอ
นะครับ
อืม
แล้วโชคลาภจะมีบ้างไหม
โชคลาภในช่วงนี้มีครับ มีอยู่
อืม
นะครับแต่จะซื้อหวยจะอะไรเนี่ยก็เอาแต่น้อยเนาะเพราะว่ามันมีน้อยมันไม่ได้เข้ามาเยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเรื่องลูกนะคะ ลูกอ่ะ3 คนอ่ะ พึ่งได้สักคนไหม
ก็พึ่งได้ทุกคนแหละครับแต่ตัวคุณเองนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพึ่งใคร นะครับ ตัวคุณเองเป็นคนไม่ค่อยพึ่งใครชอบที่จะ
อืม
พึ่งช่วยเหลือตัวเอง
อืม
นะครับพึ่งพาตัวเองมากกว่านั่นนะครับ
จ้า
นะโอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเรียบร้อยนะฮะอืม
นะครบถ้วนเลยทีเดียว
ครับยังไงก็เก็บบ้านให้เรียบร้อยแล้วกันนะฮะแล้ว
ขวดน้ำทั้งหลาย
ขวดน้ำทั้งหลายนะครับแล้วก็เรื่องสายไฟอะไรที่อยู่หลังบ้านหรือว่าเป็นสายเชือกสายอะไรเรียบร้อยนะฮะที่อยู่หลังบ้านก็เก็บให้เรียบร้อยนะฮะโชคลาภจะได้เข้ามานั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูดวงผ่านทาง SMS กันแล้วกันนะฮะที่ส่งเข้ามาที่ 4806767 นั่นเองนะฮะช่วงหน้าใครที่ส่ง SMS เข้ามาติดตามชมกันที่ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
นี่คือนายก นายขอ นายคอ นายกกินข้าวกับปลาทู นายขอกินข้าวกับน้ำพริก นายคอกินแกงส้ม วันหนึ่ง นายกชวนนายขอและนายคอกินข้าว เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่าง นายกอยากซ่อมบ้าน นายขอและนายคอมาช่วย บ้านซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ ไม่ต้องมียาม นายกมีกล้วย นายขอเก่งขนม นายคอเก่งศิลปะ ปรึกษากัน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามัคคีในถุงที่สวยงาม นางจอมีสวนปาล์ม นายงอรู้เรื่องน้ำมัน คุยกัน เกิดการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ให้กลุ่มของนายทอ ถอ ทอ เอาไปปั่นกระแสไฟฟ้า ให้กลุ่มนายนอ บอ ปอ ใช้ในการสีข้าว เหลือแกลบกลับไปให้นายกอ ขอ คอ ทำเป็นปุ๋ย เพาะพันไม้ แบ่ง แจกจ่าย ช่วยกันปลูกเป็นป่าชุมชน สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้ อยู่ที่ทุกคนในชุมชน
พิสถานเอ้ย สองมือลูกถือข้าวราชมง คน ข้าวที่ดนความสุขที่เพียงพอความสุขที่เพียงพอเช่นคำที่พ่อสอนไว้อีกทั้งลูกขอพิสถานให้พ่อของไทยจงแข็งแรงพ่อของไทยจงแข็งแรงลูกกราบลงธรณีขอพรนี้จ